สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับก็มีลูกค้าติวผู้สอบบัญชีภาษีกรนะครับเข้ามาถามใน ไลน์ แอด Yellow นะครับขณะที่ผมมาเล่นสเก็ตกับมณีกับมนา เขาถามนี้ครับ ขออนุญาตถามค่ะเงินกู้ยืมกรรมการ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทใช้เรทเงินฝากประจำหนึ่งปี คิดใช่ไหมคะ เช่นณวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีหกสี่เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือการเอา หนึ่งแสนห้าหมื่น คูณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับหกร้อยบาท ต้องเอาหกร้อยไปคูณสิบสองเดือนอีกไหมคะนะครับ ก่อนที่ผมจะตอบตรงนี้เนี่ยผมขออธิบายให้คุณฟังก่อนว่า กรณีที่คุณจะคิด เงินกู้ยืมกรรมการเนี่ยนะฮะเช่นกรรมการมากู้ยืมเงินบริษัทเนี่ยคุณจะคิดจากเงินฝากประจำเลย ทันทีเลยไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูว่า เงินที่เราไปให้กรรมการกู้ยืมเนี่ยเป็นเงินที่เป็นเงินของกิจการเองหรือเปล่าถ้าเป็นเงินของกิจการเองก็ใช้อัตราไม่ต่ำกว่าเงินฝากประจำ แต่ถ้าเกิดใช้ เงินที่กิจการไปกู้มาจากสถาบันการเงินอื่นและเอาเงินดังกล่าวเนี่ยไปให้กรรมการกู้ยืมเงินเนี่ยก็ต้องคิดอัตราดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยที่บริษัทเนี่ยไปกู้ยืมเงินมานะครับอันนี้คือหลักเกณฑ์ทางภาษีก่อน ดังนั้นผมจะสมมุติว่าคุณเอาเงินของบริษัท ไปปล่อยให้กรรมการกู้แล้วอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คราวนี้คำถามของคุณเนี่ยคุณบอกว่าเอาแสนห้าไปคูณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วได้หกร้อยบาทแล้วเอาหกร้อยคูณสิบสองเดือนไหมคำตอบก็คือว่าเราต้องดูก่อนว่าระยะเวลาที่เราเอาไปปล่อยกู้ในปีนั้นเนี่ยมันเริ่มเมื่อไหร่เช่นถ้าเราเอาไปปล่อยกู้ณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เราก็ต้องนับตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสิบเอ็ดเดือนเราก็ต้องเอาหกร้อยไปคูณสิบเอ็ดหารสิบสองเฉลี่ยออกมาสิบเอ็ดเดือนจากสิบสองเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเงินดังกล่าวเนี่ยคุณกู้กันตั้งแต่ต้นปีเลย ดังนั้นคุณก็เอาแสนห้าคูณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจบที่หกร้อยบาทเลยก็คือตัว ดอกเบี้ยเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็คือหนึ่งปีเต็มๆไม่ต้องไปคูณสิบสองอีกเลยก็คือจบแค่หกร้อยบาทนั่นคือตัวดอกเบี้ยและที่ต้องคิดจากกรรมการนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับว่ามาถามเรื่อง เงินกู้ยืมกรรมการคิดดอกเบี้ยอย่างไรก็ตอบไปให้แล้วนะครับ